สัญชาตญาณเสือระแวงภัย สั่งมือของเขาให้จับด้ามปืนที่ซุกอยู่ใต้หมอนทันที ถ้าเป็นพวกขี้ยาก็เท่ากับพวกมันแสหาความเดือดร้อนเอง ทว่าจ่าเมฆ ยังนอนค้างอยู่ในท่าเดิม เมื่อเริ่มเห็นชัดว่าร่างของคนคนนั้น ลอยอยู่เหนือพื้นห้องคืบเศษ และกำลังลอยตรงมาหาเขาอย่างเชื่องช้า โดยสองเท้าไม่ได้สัมผัสพื้นห้องเลย ทำเอาจ่าเมฆนึกว่าฝันไปทั้งที่ยังลืมตาตื่น เขาหลับตาแน่นอีกครั้ง ก่อนจะลืมตาขึ้นมองไปยังจุดเดิมที่เห็นร่างลึกลับ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่ตกอยู่ในความฝัน ปรากฏว่าร่างลึกลับ เคลื่อนใกล้เข้ามาจนเห็นถึงเสื้อสีกรมท่า กับกางเกงสีเดียวกัน การมองผ่านผ้ามุ้งทำให้มองเห็นหน้าตาไม่ค่อยชัด แต่เท่าที่เห็นเขาก็ขนลุกไปทั้งเนื้อทั้งตัว